สบายดี สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อมื้อนี้เฮาสองคนกะ สิไปเอาดินหรือว่าผสมดินปลูกบัวหิมะเนาะทุกคนเฮากะสิผสมดินแล้วก็ใส่ธงดำเนาะ เฮาสิเพาะอ่าให้บัวหิมะเนาะออกงอกก่อนเฮาจึงเอาไปปลูกลงดินเนาะทุกคน ไปกันเลย ซึ่งว่าดินที่เฮาสิไปเอาก็อยู่ป่าผักเกษตรเนาะทุกคน เพราะว่าหม้องหั้นมันเป็นดินดำดินซุ่มดินงามเนาะเฮาก็เลยสิไปเอาดินหม้องหั้นเอามาเพาะปลูกเนาะทุกคน เฮามีเท่าว่าสิปลูกว่างนี่เนาะบัวหิมะ แต่ว่าแม่ว่าว่า ถ้าปลูกหม้องนี่ เวลายามน้ำขึ้นหรือว่ายามฝนตกเนาะน้ำสิเต็มนี่เลยทุกคน เพราะว่าบัวหิมะเนาะมีเพิ่นมีใบนำมาให้ มันจะใช้เวลาประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนเพื่อสิเก็บผลผลิตได้เนาะ เพื่อฮอดยามนั้นก็ย้านน้ำท่วมเพราะว่าบัวหิมะบ่มักน้ำหงหั้นนะบ่มักน้ำแบบ น้ำขังว่าซั่นซะเนาะ เราก็เลยสิไปปลูกอยู่วัง ใกล้ๆนานพักพู้นแหละ เฮาสิบ่งใส่ถุงดำก่อนให้มันออกฮากก่อนเนาะ ป้าดำคักอีหลีพู้ งาม ดินเย็นได้ทุกคนวังนี้
เราจะเอาแกลบมาผสมเลยบ่
เดี๋ยวขุดดินอันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วเราจะเอาแกบมาใส่เนาะทุกคน ผสมแกบใส่ แล้วก็จะเอาใส่ถุงดำ เป็นดินขี้หมู
บ่อนนี้แหละที่เรามาเอา อั่น ขี้กระเดือนเนาะ
อืม เป็นดินสุ่มเนาะเฮามาขัวเขียดกะ เฮาเคยมาขัวเขียดเอาทุกคนบางนี้เนาะ มีอยู่แต่ว่าคบบ่ทันตอนนั้นน้ำบางนี้ยังบ่แห้งเนาะนุ่งเนาะ
แม่น
เอามาขัวเขียดแล้วโดดลงน้ำโดดลงน้ำ เดี๋ยวขุดจักหน่อยก่อน เอาแกะมาใส่ ระหว่างนี้เป็นคือเป็นดินดำเนาะ
บ่รู้
มาบัดนี้ให้น้องน้อยเอาแกะมาใส่แล้วทุกคน เราจะผสมแดะแกบกับอัน ขี้ดินใส่กันเนาะ <laughs> เมื่อยตอนนี้ อันนี้คือล้อที่เราซุกมาเมื่อกี้นี้เนาะ อืม ใส่ซะเลย ยามน้ำแกงขึ้นเนาะทุกคนเฮากับหมู่แหละพากันไปไปหาตึกกระดุ้งว่ะ ไปหาตึกกระดุ้งพา จักเอาไปเอามาแนวใดพาอย่าไปลิ้นอันเครือที่มันห้อยลงมาลงน้อยเครือที่มันห้อยลงมากะโหนไปโหนมาโหนโหมโหนไม่ว่า จับเครือกะโหนข้ามน้ำห้วยนะโหนข้ามไปข้างนั้นแล้วกะอีให้อีกคนหนึ่งกะเอ้ยเฮ็ดไปนำดีกว่าให้อีกคนหนึ่งกะโหนข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาแหละไผตกกะแพ้แหละหัวพาเดียวหัวผู้นั้นแหละทุกคน
ไปเล่นน้ำแกงเนาะ
เออ ไปลิ้นน้ำแกง
ตึกกระดุ้ง
ลอยน้ำบ่เป็นเดะยังไป
ตึกกระดุ้งนำ
อืมตึกกระดุ้ง ยามซิดเบ็ดก็ไปซิดเบ็ดยามแหย่ไข่มดแดงก็ไป
โอ้ยจังได๋ฮอดได้ยามแหย่แขแหย่แขก
เออ
<laughs> แหย่ไข่มดแดงจั่งได้ฮอด
เออ แล้วก็ ยามน้ำแกงขึ้นผัดมันมีต้นมักตองเนาะต้นมักตองที่ว่าอั่น น้ำขึ้นแล้วมันสิขึ้นต้นมันง่ายหั้นน่ะน้อง
อืม
แบบมันขึ้นสบายอะนะเออเราก็ไปขึ้นแล้วบัดนี้ เพราะว่าน้ำแกงมันขึ้นเดะมันเฮ็ดให้ต้นมันบ่สูงปานใดเออ
อืม มันมีต้นส้มกับต้นหวาน
เออมีต้นส้มต้นหวานแต่ยามตอนนั้นเราบ่ได้สนว่าส้มหวานขึ้นเบิด
อืม
ขนกะแข้งน้ำแกงก็ลอยทุกคนเอ้ยแต่กี้อะ ไปหาลิ้นน้ำฮอกน้ำห้วยไปหาขี้หมากขี้พ่วน แล้วก็หมากหยังตอนน้องน้อยหมากอัน หมากอันหั้นนะเป็นพัวๆคือหมากอัน หมากหว้าค่ะ หมากหยัง
มาติดต่อ
บ่ที่ว่าเราไปเอาหั้นเด้อยู่นา
เออลืมเลย
บ่ไปเอามากินปากจะเป็นสีม่วง หมากอะนะ แล้วก็ตอนนั้นเนาะ ตอนยังน้อย พ่อพาไปกวดอัน กวดเหนี่ยวกวดลูกกบนี่ทุกคน ไปกับน้องน้อยแล้วก็พ่อเนาะ ไปกวด ไปพาเดียวไปกินหมากละโมง หมากละโมงบ่รู้ว่าเราสิเอิ้นคือกันอยู่บ่เนาะทางฝั่งไทยสิมีอยู่บ่ หมากละโมงอันมันผัดส้มๆหวานๆเนาะแซ่บแซ่บใดแซ่บ แต่ว่ากินแล้วแล้วมันสิติดแข้วเป็นแบบยางๆติดแข้วทางกลางทุกคนเหลืองเออเหลืองๆ
แขวเหลือง
เออเป็นอันนั้นแหละ แต่ว่าแซ่บ
เหลืออีกหมากอันหนึ่งที่เรายังบ่เว้าถึงหมากไฟ
หมากหยัง เออหมากไฟหมากไฟ
มันจะมีหมากไฟสีม่วงกับหมากไฟสีเหลือง
อืมแม่น เราสิไปหากินเนาะน้องเนาะไปหากินแต่ก่อนน่ะ
แม่น
เราสิไปหากินหมากไม้ตามป่าทุกคน เออไปหากินหมากไผ่
อืม
อยู่อยู่ป่าหั้นนะ แล้วก็ พาเดียวขึ้นไปกินอยู่เทิงพู้นแหละอ้าวว่ะต้นนี้บ่มีไผเห็นบ่น้องว่ะมันคือยังหลายแท้แบบหน่วยใหญ่เดะทุกคนใหญ่แบบ
อืม ต้นสีม่วงนะ
เออตัวสีม่วงน่ะใหญ่ๆเดะ
แม่น
แบบส่ำอันนี้แหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ หน่วยสีม่วงพาด คือว่าบ่ได้ส้มบ่น้องหรือว่าส้ม
พอดีกิน
ส่ำนี้แหละ พอดีกินเนาะบ่ส้มบ่หวาน
คิดว่าบ่มีคนเห็น
คิดว่าบ่มีคนเห็นแต่ว่ามันอยู่แคมนานะทุกคนเอ้ยอยู่แคมนาแบบบ่ได้อยู่บ้านป่าหกใด
อืม หน้าป้าแสน
เอออยู่แคมนาเขาเจ้าแหละ บ่มีคนเห็นบ่วะ บ่มีไผกินวะที่ที่ไหนได้มันมีหลายต้นทุกคนบ่แม่นมีต้นเดียว
เราก็ เราก็เอาถุงยางไปหอบเอาเลยมื้อนะ
ไปหอบเอามากินมาสู่แม่พ่อแม่กินอยู่เรือน แล้วผัดตอนยังน้อยผัดไปเนาะ ไปกับอ้ายแหละไปหาแบบยิงนกยิงหยังนะ ไปหาอยู่หากินนั่นแหละหากระรอกกระแตเนาะ ไป ไปหาอันอ้ายผัดขึ้นต้นไม้ขึ้นไปยิงนกหากระรอกกระแตแหละ เฮาผัดพาเดียวอัน พาเดียวไปหากินมักแป้มทุกคนเลย กินมักแป้มอยู่แถวป่านะ
มักแป้มหน่วยสีแดงๆบ่
อืมหน่วยสีแดงๆ มันสิมีต้นส้มต้นหวานคือกันนั่นกะ
มันคล้ายๆกับหมากมังคุด
เนาะ
อืม
หมากมันคือหมากมังคุดแต่ว่าอันแต่ว่าเปลือกมันสิบ่คือเปลือกมันสิบ่คือ
อืม
แบบคันคันแบบหน่วยเขียวมาอื้อมามาน้ำลายแตก นี่หน่วยเขียวมันค่ะเขาเจ้าสิเอามากินส้ม อื้อน้ำลายแตกเลยทุกคนเอ้ยเว้ามานะ มากินส้มเอามากินกับแจ่วแล้วจ้ำแบบแจ่วปลาแดกแจ่วผงนะอืม
อืม
ไปหาเห็ดหาเห็ดผึ้งหาเห็ดอันเห็ดหนวดมาแกงทุกคนยังน้อยไง ไปหาหมากหัวโล้น หมากหัวโล้นหวานๆหมากสุกมันนะแต่ว่ามันคล้ายๆหมากสะตอเลยทุกคน แต่ก่อนบ่เคยรู้หมากสะตอแต่ว่า หมากมันยาวๆคือหมากสะตอเลยบ่รู้ว่าสิแม่นหรือบ่เนาะ บ่น้องน้อย
เขาว่าแม่น
แม่นบ่
อืม
เออเฮาเฮากินหมากสุกมันหั้นนะ
มันหวาน
เฮาบ่เคยกินหมากดิบต้นมันอยู่สูงแบบเวลาไปหาเห็ดเนาะไปหาเห็ดกับแม่แหละเฮาก็สิไปหาเก็บเอาหมากมันหล่นทุกคนเป็นยาวๆคือหมากสะตอเลยคือเหลียวเป๊ะเลย
อืม
เอามา
หมากดิบเนี่ยบ่ได้กินมันดอก มันสูง
เออมันสูงต้องหาหมากสุกมันแล้วมันหล่นนะจึงได้กินประมาณนี้ อืม แล้วก็แบบอัน ไปหาเก็บผักมะก่อ เกาลัดเมืองลาวทุกคนเอ้ย
โอ้ มะก่อจื่ออยู่
อืม เกาลัดเมืองลาว ไปหาเก็บไปหาเก็บหมากเป็นหนามเต็มเลยนะ
เรา
ไปหาแล้วก็ยุงของหลายหลายยุงค่ะ
ก็ว่าอยู่
ยุงพอสิหามไปไปหาเก็บมะกอกเท่าใด เนาะน้อง
อืม แซ่บแท้เดะเกาลัด <chuckles> เกาลัดเมืองลาว
อืม แล้วผัดไปอันนั้น ไปกินบักหว้า ต้นสูงส่ำใดบ่บ่หวั่นเลยยังน้อยทุกคนขึ้นเบิด บ่ได้ย้าน ขึ้นไปเอาบักหว้าเนาะไปกับหมู่แหละ
อืม โอ้ยังน้อยนี่ม่วนเนาะ
ม่วน ใหญ่มาแล้วจักแนวใดเนาะ คือบ่ม่วนคือตอนยังน้อยหั้นนะเออ
ใหญ่มาเราต้องเฮ็ดเวียก
ตอนยังน้อยผัดอยากโตเป็นผู้ใหญ่เร็วๆว่าวะบัดใหญ่มาแล้วกูไม่อยากโตเลย <laughs> เนาะน้อง มันหักแนวนั้นเนาะคนเราโอ้ ใส่สามหัวโลดถุงหนึ่ง อืม ให้มันลึงดินก่อนเราจะเอาไปปลูกลง ลงดิน มันจะงาม เราสิบ่ได้เอาผ้ากันแสงขังบ่เนาะน้องเนาะ
ยันแดดแรงเราก็ขัง
เนาะ แบบว่าเพิ่นว่ามันบ่มักอันแดดแรงหั้นนะบัวหิมะ ต้องปลูกฤดูหนาว
อยากไปเที่ยวภาคเหนือเด้จักครั้งสิไปลอย
โอ้ย อยากไปเก็บสตรอเบอรี่จังเลย เขาเจ้าว่ายามเนี่ยยามสตรอเบอรี่น้องเนาะ
แม่น
อยากไปเก็บเด้เนาะ
บัวหิมะ
อยู่จังหวัดหยังบัวหิมะก็อยากไปเนาะ อยากไปเก็บบัวหิมะจากสวน อยากไปเก็บ โอ้ย สตรอเบอรี่สดๆ
เดี๋ยวไปนอนฝันก่อนเด้อ
กัดกิน อ้าว สตรอเบอรี่หวานๆ โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนอนฝันก่อน
ตอนนี้เราก็ให้ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเราก็สิเอาเมื่อไว้อยู่แปลงผักเราแล้วก็รดน้ำไว้เลยทุกคน ไปกันเลย <laughs> ทางก็รกๆเนาะทุกคนเนาะ แบบเป็นง่าไม้แห้งหั้นนะ มันเกาะ มันเกาะล้อเราทุกคน เพื่อสิสุกไปเบิ่งดูหะ อ่ะไปพ้อกันอยู่สวนเด้อทุกคน เดี๋ยวสิสุกรอซอยน้องน้อยก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็สุกรอมาฮอดสวนแล้วทุกค
นี่
น ดีใจจังเลยวันนี้คือแบบว่า พันเอ่อบ่แม่นพัน <laughs> เบี้ย เบี้ยอันมะละกออันฮอตแลนด์ทุกคน พันธุ์ฮอตแลนด์เนี่ยออกแล้วนี่ โอ้ยดีใจจังเลย นี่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  พันธุ์ฮอตแลนด์ที่ว่าแม่น้องรักคนฝากมาให้เนาะเฮาก็สิเพาะเฮาเพาะเด้อหนึ่งหนึ่งถัง สองถังสามถังสี่ถังห้าถังเลยทุกคนเฮาสิ เฮาเพาะแล้วเฮาสิเอามาปลูกแบบเป็นคุมเป็นคุมเป็นคุมแบบหลายๆต้นเลยทุกคน อืมน้องน้อยเนาะ
แม่น
ส่วนทางนั้นก็สิเป็นแบบบัวหิมะเฮาสิเอามารดน้ำไว้ใกล้ๆกับ มะละกอเฮานี่แหละ ให้ออกงอกมาแล้วเฮาก็อุ้ยสิเอาไปปลูกทุกคนเฮาสิเอาเฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่เนาะ ถ้าพังเบิ่งว่าถ้าแดดมันแห้งเนาะเฮาสิซื้อผ้ากันแสงมาขังไว้เนาะทุกคน
รดน้ำก่อน
น้องน้อยกำลังสิรดน้ำบัดนี้ อ่ะน้องน้อยสิเอาน้ำมารดมันทุกคน นี่ ค่อยๆฮดนงน้อยวะ ของรักของหวง อันนี้ก็คือต้นสตรอเบอรี่นี่ทุกคนนี่กำลังสิออกหมากเลยจ่อดอกนี่นี่นี่สตรอเบอรี่ที่ว่า เพิ่นเอาให้เนาะ คนขายของอยู่อันนะเอาให้เอาหนงใบนี้คือนั่นแหละ กำลังจ่อดอกสิออกหมากเลยนี่ อันนี้ก็ต้นสุดรักสุดหวงเลย อันนี้ก็ ต้นสุดที่รัก อันนี้กันนี่ทุกคนต้นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์เนาะ
รัก
แบบเป็นพันธุ์เฉพาะแบบเอาไว้กินซุกนะทุกคน อืม น้องโตเกียวก็มากินมะละกอเนาะ มะละกอสุก
เรียบร้อย
อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจ <laughs> ให้น้องโตเกียวในเด้อ บ๊ายบาย